สวัสดีครับ พบกับแฟร้งค์ครับกับวันสบายๆครับ วันนี้มาลากรถนะครับ ผ่านวัดนะครับลำนารายณ์นะครับ ก็เลยแวะเข้ามาถ่าย สักนิดหนึ่งนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปเจาะลึกด้านในนะครับ เห็นเจดีย์สวยครับ ก็เลยเดิน เข้าไปถ่ายสักนิดหนึ่งครับ วัดอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ สามารถมองเห็นครับจากด้านนอกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เย็นแล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคนนะครับ อย่างนี้ครับ พามาชมนะครับ แวะมาชม นะครับ ถ้ามีเวลาและโอกาสนะครับ จะมา ดูด้านในอีกทีหนึ่งครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ ผ่านมาก็ ขอถ่ายนิดนึงครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ขอลาไปด้วยบรรยากาศ นะครับ รอบวัดนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ